ถ้าเราจะฝังเข็มต้นที่ป่วย เราจะคำนวณอย่างไรว่าจะฝังปริมาณยาเท่าไหร่และฝังเข็มกี่จุดจุดไหนของต้นบ้างครับ ผมไม่เคยแนะนำเรื่องการฝังเข็มเลยครับ ปัญหาของการฝังเข็มสำหรับผมนะนี่สำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวคนอื่นนะคือผมไม่รู้อัตรา <laughs> ผมไม่รู้อัตราผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้กี่เข็มมันต้องใช้อะไรและส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฝังเข็มเราจะใช้เป็นกรดฟอสโฟนิกจริงๆเปอร์เซ็นต์ที่ขายกันอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่เปอร์เซ็นต์เดียวเนาะคือตัวกรดฟอสโฟนิก 40% แต่ก็อาจจะมีบางคนเนี่ยไปใช้กรดฟอสโฟนิกซึ่งเป็นกรดเข้มข้นแบบที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ก็มีการสั่งซื้อมาเป็นถัง 20 ลิตรแล้วก็เอามาใช้ หรือบางคนอาจนำมาเจือจางแล้วก็นำมาจำหน่าย เพราะว่ากรดเข้มข้นนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดมันรู้สึกเปอร์เซ็นต์มันน่าจะ 70 กว่าขึ้นไปอ่ะผมไม่มั่นใจนะ70 กว่าขึ้นไป มันเป็นกรดเข้มข้นแล้วเขาก็เอามาเจือจางขาย ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันสุดท้ายมันได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเราซื้อแบบที่เป็นแบรนด์เป็นขวดมาเลยเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็อยู่ที่ประมาณ 40% ทีนี้ด้วยความที่เป็นกรดฟอสโฟนิกกรดฟอสโฟนิกมันมีฤทธิ์กัดกร่อน เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ค่อยศึกษาแล้วก็ไม่ได้ มีการทดสอบพวกนี้เลย ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเรื่องการแนะนำการใช้ ต้องรบกวนว่า ลองสอบถามท่านที่มีประสบการณ์เรื่องการฝังเข็มและกันส่วนตัวผมนะไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้จริงๆบอกไม่ได้ ไม่กล้าใช้คำนี้กันไม่กล้า